คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั่นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั่นเสียงอะไรพวกเราลองอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง และเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก เย็นๆวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะ6 โมงเย็นได้เวลามาสนุกกับพี่ฟอนแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ฟอนจะชวนทุกๆคนสนุกกับการ ดูใกล้ดูไกล ดูให้ได้ว่านี่คือภาพอะไรค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเล่นเกมด้วยกันเรามาทำให้ดวงตาของเราพร้อมที่จะสนุกกับพี่ฟอนก่อนค่ะ พวกเรามากระพริบตาเป็นเพลงคิดสนุกกันสักหนึ่งรอบ เด็กๆพร้อมไหมคะ มากระพริบตาด้วยกันเลยค่ะ
คิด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 สนุก สนุกคิด
โอ้โห กระพริบตาเป็นเพลงคิดสนุกไปทั้งหมด 11 ครั้ง การกระพริบตาจะทำให้ตาของเราเนี่ยกล้ามเนื้อรอบๆตาเราจะแข็งแรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้ตาของเราไม่แห้งด้วยค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆทุกๆคนก็พร้อมแล้วที่จะมาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลกับพี่ฟอนว่าแต่สมาชิกคิดสนุกมากันหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ น้องสุกัสค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข1024ค่ะ มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีครับพี่ฟ้อง ผมชื่อไตเติ้ลเป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข1057ครับ
สวัสดีครับ แมนยูครับ เป็นสมาชิกคิดสนุกครับ หมายเลข 1205 ครับ มาจากจังหวัดชลบุรีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบัวทอง ชื่อเล่นชื่อน้องหมวครับ สมาชิกคิดสนุกหมายเลข1624ครับ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
สวัสดีค่ะซูกัสแมนยูไตเติ้ลแล้วก็หมวด เรามาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลด้วยกันนะคะ เด็กๆคะวิธีการเล่นไม่ยากเลย พี่ฟ้อนจะมีภาพ 4 ภาพให้ดู ดูแต่ละภาพแล้วก็คิดเชื่อมโยงกับข้อมูลต่างๆในสมองของเด็กๆค่อยๆถ่ายอย่าเพิ่งรีบตอบถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูด้วยกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นสีน้ำตาลแบบนี้แล้วเด็กๆคิดถึงอะไรกันคะ
นึกถึงกวางค่ะ
ดินครับ
หมอนครับ หมีครับ
โอ้โห เด็กๆทางบ้านคิดเหมือนสมาชิกคิดสนุกไหมคะ จะเป็นหมอน หมี กวาง หรือว่าดินหรือเปล่านะ อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะ เราไปดูกันไกลขึ้นอีกนิดหนึ่ง ดูภาพที่2ด้วยกันเลยค่ะ อุ้ยเริ่มเห็นสีน้ำตาลแล้วก็สีเนื้อเนื้อเป็นโค้งๆด้วย เด็กๆคิดว่าจะเป็นอะไรกันบ้างคะ
คิดว่าน่าจะเป็นลิงแล้วอะค่ะ
น่าจะภูเขาครับ
ภูเขาครับ หมีครับ
สมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนคิดว่าเป็นลิง หมี แล้วก็ภูเขา แต่จะใช่หรือเปล่า เด็กๆทางบ้านคะ เราไปดูภาพกันไกลขึ้นอีกนิดนึง ดูภาพที่3ด้วยกันเลยค่ะ โอ้โอเห็นตากลมๆ เห็นดวงตาด้วยต้องเป็นสิ่งมีชีวิตแน่เลย แต่จะเป็นอะไรนะ
คิดว่าเป็นลิงค่ะ
คนครับ
ลิงครับ นกฮูกครับ
โอ้โห สมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนคิดว่าเป็นลิงนกฮูกแล้วก็คนเป็นไปได้ทุกอย่างเลยนะคะเด็กๆ แต่ ยังไม่ต้องรีบตอบค่ะ พี่ฟอนยังมีภาพที่4ให้เด็กๆดูกันอีกหนึ่งรอบค่ะไปดูด้วยกันเลยค่ะ โอ้โห เห็นหูแบบนี้ เห็นปากแบบนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรกันคะ
คิดว่าเป็นลิงค่ะ
ลิงครับ
ลิงเหมือนเดิมครับ ลิงครับ
สมาชิกคิดสนุกทุกคนของพี่ฟอนคิดว่าเป็นลิง แล้วเด็กๆทางบ้านคิดว่าเป็นลิงเหมือนสมาชิกคิดสนุกหรือเปล่าคะ ตอนนี้ได้เวลา ตอบแล้วค่ะเด็กๆ ว่าภาพปริศนาในวันนี้ก็คือ
ลิงค่ะ
ลิงครับ
ลิงนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูความเชื่อมโยงของภาพทั้ง4ภาพด้วยกันเลยค่ะ ที่เด็กๆเห็นสีน้ำตาลนะคะก็คือส่วนหัวของลิงนั่นเองแล้วพอดูไกลขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเห็นส่วนใบหน้าของมันแล้วก็เริ่มเห็นตาแล้วก็เห็นหู นั่นแหละค่ะจุดเชื่อมโยงภาพลิงในวันนี้นั่นเอง พวกเราก็เล่นเกมดูใกล้ดูไกลดูออกแล้วว่าเป็นลิงนะคะตอนนี้ตามพี่ฟ้อนมาเลยค่ะเด็กๆพี่ฟ้อนจะชวนเด็กๆวาดรูปลิงกันค่ะหยิบดินสอหยิบกระดาษให้พร้อมมาวาดรูปลิงด้วยกันเลยค่ะตามมาเลย นี่ มาวาดรูปลิงแบบง่ายๆฉบับของคิดสนุกด้วยกันนะคะ เราจะเริ่มวาดรูปลิงโดยเริ่มจากวงกลมค่ะขอวงกลมวงใหญ่ๆเลยค่ะ พยายามให้กลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้นะคะเด็กๆต่อจากนั้นเราก็จะวาดเส้นโค้งเหมือนภูเขาค่ะแบบนี้เส้นโค้งหยักๆ1และ2เสร็จแล้วหูของลิงนะคะจะอยู่ด้านข้างแบบนี้ค่ะ2ด้านเลยนะคะ อย่าลืมหูด้านในด้วยนะคะ มีส่วนหัวแล้วอย่าลืมเติมหน้าตาให้ลิงด้วยนะคะเติมตาเติมจมูกแล้วก็ปากตามจินตนาการได้เลยค่ะ ตา จมูก ปาก ขอแก้มนิดนึงนะคะเด็กๆ ต่อจากหน้านะคะเราก็จะต้องมีตัวค่ะเด็กๆทำเส้นโค้งๆเหมือนถุงแบบนี้เลยค่ะ วาดตัวเสร็จแล้วก็เติมแขนและขาให้กับลิงของเราเลยค่ะแขนลิงเป็นเส้นโค้งๆพร้อมๆแบบนี้ แล้วก็ขาของลิงวาดคล้ายๆกับถุงเท้าเลยค่ะสองข้างนะคะ เสร็จแล้วขอส่วนพุงของลิงด้วยค่ะเด็กๆลากเส้นโค้งๆขนานเส้นตัวของลิงเลยค่ะเพิ่มความน่ารักด้วยสะดือจุ่นๆสักหนึ่งจุดนะคะเด็กๆและสิ่งที่สำคัญมากๆของลิงบางสายพันธุ์อีกหนึ่งอย่างก็คือ หางเลยค่ะวาดหางยาวๆโค้งสวยๆเลยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะการวาดรูปลิง ทีนี้ก็มาระบายสีให้สวยงามด้วยกันเลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆและนี่ก็คือลิงของพี่ฟอน ไหนขอดูผลงานของเด็กๆสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ โอ้โหเป็นลิงที่น่ารักทุกๆตัวเลยน้องไตเติ้ลคะลิงเนี่ย สีเดียวกับเสื้อไตเติ้ลเลยนะ <laughs> เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เนี่ยพี่ฟอนชวนเด็กๆวาดลิงแบบมีหางจริงๆแล้วลิงมี2แบบนะคะเป็นลิงที่มีหางกับลิงที่ไม่มีหางลิงที่มีหางเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นลิงแสม ลิงลมหรือลิงบาบูนค่ะส่วนลิงที่ไม่มีหางเนี่ยเด็กๆน่าจะคุ้นเคยก็คืออุรังอุตัง ชิมแปนซีแล้วก็ กอริลลาค่ะ วันนี้ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกทุกๆคนที่มาวาดรูปไปพร้อมๆกับพี่ฟอนมาเล่นเกมกับพี่ฟอนนะคะวันหลังมาสนุกด้วยกันใหม่นะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
และเด็กๆทางบ้านคนไหนที่ดูอยู่อยากจะมาสนุกเหมือนสมาชิกคิดสนุกเด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกมาร่วมกิจกรรมต่างๆได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะพี่ฟอนรอสนุกกับเด็กๆทุกๆคนอยู่นะคะ ต่อไปพี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันกันค่ะเด็กๆคะเราไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้เด็กๆคนเก่งคนไหนมาเป็นสมาชิกประจำวันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธันวรัตน์พงษ์ภักดี ชื่อเล่นชื่อปราย อายุ 11 ปี หมายเลขสมาชิก 1720 ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเกี่ยวกับอวัยวะที่หนูชอบที่สุด นั่นก็คือ ผมของหนูเองค่ะ ทำไมหนูถึงชอบผมของหนูมากที่สุดกันนะ อย่างแรกก็คือหนูเป็นคนที่มีผมยาวค่ะ แล้วหนูอยากทำทรงไหนหนูก็ทำได้ตามใจเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรวบหางม้า มัดสองข้าง ทำเป็นแบบอาหมวย หรือว่าจะถักเปียก็ได้ค่ะ อย่างที่สองก็คือ ทรงผมเป็นสิ่งที่วาดง่ายที่สุดเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาหนูวาดรูปเนี่ยนะคะ มันจะวาดได้ง่ายมากๆ ตามใจที่หนูต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าหนูจะวาดเป็นทรงผมสั้นผมยาวตามรูปนี้เลยค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างทรงผมที่หนูวาดนะคะ แล้ววันนี้หนูขอจบการเล่าเรื่องอวัยวะที่หนูชอบที่สุดเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกปลายหมายเลข 1720 มากๆค่ะ น้องปลายคะ น้องปลายมาพูดเรื่องร่างกายของฉัน บอกว่าชอบผมสวยๆของน้องปลาย น้องปลายมีผมที่ยาวสวยจริงๆค่ะ อยากสะบัดก่อนบ้างเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณน้องปลายมากๆเลยนะคะ เด็กๆทุกๆคนคะ วันนี้นะคะ ตลอดทั้งวันเราใช้ดวงตาของเราเยอะมากๆเลย พี่ฟอนว่าเรามาผ่อนคลายดวงตาพร้อมๆกันก่อนจากกันดีไหมคะ ขอ2นิ้วค่ะเด็กๆ เอา2นิ้วของเราเคาะเบาๆรอบๆดวงตาของเรานะคะ ทางข้างบนและข้างล่าง นี่เคาะแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำให้กล้ามเนื้อรอบดวงตาผ่อนคลายค่ะ เคาะเสร็จแล้วเรามากรอกตาให้กล้ามเนื้อที่ดวงตาของเราแข็งแรง ขอ1นิ้วเราจะเขียนตัว X นะคะ 3 รอบ แล้วเราก็มองตามนิ้วของเราเป็นการกรอกตานะคะ 1 2 3 ดึก ดึก 1 ดึก ดึก 2 ดึก แล้วก็ ดึก 3 การกรอกตาเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อรอบดวงตาแข็งแรงค่ะ เราได้บริหารดวงตาไปเรียบร้อยแล้ว ทุกๆวันเราใช้ดวงตาเยอะมากๆ ดูแลรักษาดวงตาของเด็กๆนะคะ เด็กๆคะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ แต่พี่ฟอนจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่แน่นอนที่นี่ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 วันนี้พี่ฟอนต้องลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ